สวัสดีครับ วันนี้มีนำเสนออีกหนึ่งเล่มครับ จากค่ายแบรนด์โยกิโทชิ
壊れるほど愛しても
เป็นงาน T10
3分の1も伝わ
ใบเต็มครับ เป็นงานสลับคมนะครับ
らない。純情な感情は空回り。
เป็นงานสลับคม คมไม่ได้อ ยู่ข้า งล่างนะครับ
I love you さえ言えないでいるMy heart。
คมอยู่ข้างบนนะครับ ซามูไรปกติคมต้องอยู่นี่ครับ นี่คือดาบสลับคมรัศมีคม สันปัดออกน้ำตาลนะครับ
長くて眠れない夜が君への想い、それは恋なんですとささやくよ。止めどなく語りかけ切れることは微熱混じりのため息へと変わる。 Give me sunshine days。
ดาบคม สีน้ำตาล ไม่อ่อนเท่าไหร่ก็กลางๆนะครับ สันท้ายการกระแทกเป็นรูปเหมือนหน้ามังกรตรงนี้ครับ หน้ามังกร ดาบสลับคมนะครับ เป็นดาบจากในหนังภาพยนตร์ มือพิฆาตบัตโตไซตอนที่ กลับตัวกลับใจแล้วนะครับ เป็นดาบที่ไม่ได้ใช้ในการฆ่าคนแล้วนะครับ สนใจทักทาย ถามกันมาได้ครับ สวัสดีครับ